สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อบัตพัฒ ชาเนล นะครับผมแล้วอยู่กันในบทสรุปเกม Civilization หก นะครับเมื่อคุณเข้ามาในเกม Civilization หก ครั้งแรกนะครับคุณจะพบว่าคุณเป็นเพียงกลุ่มคนเร่ร่อนเล็กๆนะครับที่กำลังหาที่ลงหลักปักฐานเพื่อสร้างอารยธรรมเป็นของตัวเอง ยูนิตเริ่มต้นนะครับก็จะมีเพียง settler กับกลุ่มผู้ติดตามจำนวนหนึ่งนะครับซึ่ง settler นี่ก็คือยูนิตสำหรับการตั้งเมืองและกลุ่มผู้ติดตามนะครับจะได้รับแตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าการตั้งค่าตอนเริ่มเกมของเราว่าตั้งค่าเข้ามาในยุคสมัยไหนเช่นถ้าเราเลือกตั้งค่าเริ่มต้นเกมในยุคสมัยคลาสสิกเป็นต้นมานะครับเราจะได้ builder มาสำหรับเริ่มต้นเกมด้วยนะครับหรือว่าถ้าเป็นการแบบเริ่มเข้ามาในยุคใหม่ๆนะครับตัว settler ของเราจะอาจจะไม่ใช่ม้าลาแล้วนะอาจจะเป็นรถยนต์เลยครับผมอย่างที่เราเห็นไปในคลิปที่แล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่านะ สำหรับ turn แรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือมองหาทำเลเจ๋งๆสำหรับวางเมืองหลักเมืองแรกของเราเป็นเมืองหลวงนั่นเองซึ่งถือเป็นการเลือกชัยภูมิที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อการพัฒนาเมืองของเราโดยตรงเลยในเบื้องต้นผมแนะนำว่านะครับเมืองหลวงของเราควรจะตั้งข้างริมแม่น้ำเพราะว่าจะมีระบบชลประทานซึ่งจะช่วยเหลือให้เมืองเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วต่อมานะครับสิ่งที่อาจจะไม่ได้สำคัญมากหรอกครับผมแต่ว่าถ้ามีนี่ก็ถือเป็นเรื่องดีนั่นก็คือภูเขาเพราะว่าแนวภูเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นป้อมปราการตามธรรมชาติแล้วนะครับผมตัวภูเขาเองยังสามารถที่จะบวกโบนัสให้กับสิ่งก่อสร้างข้างๆเคียงได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างทางด้านศาสนาหรือว่าวิทยาศาสตร์เป็นต้นเพราะฉะนั้นการมีภูเขาอยู่ในพื้นที่อาณาเขตของอาณาจักรเราเนี่ยจะเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับแผนที่ที่ผมแรนดอมเริ่มต้นเข้ามานะครับผมถือว่าอยู่ในจุดที่น่าสนใจแล้วก็สวยงามอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนผมจะจุ่มปุ๊กตรงนี้เลยในการควบคุม unit นะครับผมเมื่อเราคลิกที่ unit นะครับด้านขวาล่างนะครับเราจะเห็น Information หรือรายละเอียดต่างๆของ unit นะครับไม่ว่าจะเป็นรูป display หรือว่าชื่อของ unit หรือว่าจะเป็นความสามารถต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินกี่ช่องถ้าหากว่าเป็น unit จำพวก unit ทหาร unit สำหรับการต่อสู้นะครับผมจะมีรายละเอียดบอกด้วยว่าพลังโจมตีระยะใกล้เขาเท่าไหร่นะครับพลังโจมตีระยะไกลเท่าไหร่เดินได้กี่ช่องเป็นต้นนะครับซึ่งแต่ละ unit ก็จะแตกต่างกันนั่นแหละนะสำหรับการควบคุมเขานะครับเราจะสามารถกดได้ที่ปุ่ม Action ด้านบนกลมๆเนี่ยครับผมซึ่งแต่ละ unit ก็จะมี action การควบคุมที่แตกต่างกันสำหรับ Settler นะครับก็จะมี action สำหรับการก่อตั้งเมืองนะครับนั่นก็คือ Found City เราค้นพบเมืองใหม่ของเราแล้วครับ โย โอเคครับ ปารีสฝรั่งเศสนะครับ เราได้เมืองหลวงเมืองเริ่มต้นของเราแล้วนะครับผม เราสามารถที่จะคำนวณได้เลยนะ ว่าเมืองเราขยายได้สูงสุดนะครับ จะกินอาณาเขตบริเวณขนาดไหน ซึ่งเมืองเรานะครับจะขยายได้สูงสุดกินอาณาเขตรอบทิศทางนะครับ สี่ ช่อง เราสามารถที่จะนับได้เลยนะครับ อย่างเช่นเมืองเราอยู่นี่นะครับ เราก็นับได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อาณาเขตเมืองเราขยายสูงสุดจะมาสุดตรงนี้นะครับ ด้านบนด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะครับก็คือรอบทิศทางนะครับ สี่ ช่องเราสามารถที่จะคำนวณได้ทันที พื้นที่ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในแผนที่ของเราก็ถือว่ามีความสำคัญนะ เพราะว่าในแต่ละช่องนะครับ จะมีพื้นที่ที่แตกต่างกัน ซึ่งจะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน เวลาที่เราเอาเมาส์นะครับ มาชี้ที่พื้นที่ในช่องต่างๆ มันจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของพื้นที่ ความสามารถต่างๆ คุณสมบัติของพื้นที่เดินได้เร็วแค่ไหนนะครับ มีบวกโบนัสป้องกันไหม เราสามารถที่จะดูได้ง่ายๆ ด้วยการเอาเมาส์ไปชี้นะครับ อย่างเช่นพื้นที่ที่ unit เรายืนอยู่นะครับเป็นประเภท grassland หรือว่าทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าเนี่ยเหมาะสมสำหรับการทำการเพาะปลูกนะครับ เพิ่มผลผลิตให้กับเมืองของเรา มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางผ่านต่ำ ข้อเสียของพื้นที่ประเภทนี้ก็คือจะไม่มีการบวก defense ป้องกันอะไรให้กับเราเลย พื้นที่ plain หรือว่าที่ราบจะเหมือนทุ่งหญ้าเลย มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางผ่านแค่หนึ่งนะครับผมหมายความว่าถ้า unit เราเดินทางได้สามช่อง เราจะเดินทางผ่านทุ่งหญ้าได้รวดเดียวสามช่องเลยครับสำหรับการปลูกผลผลิตในที่ราบจะได้ผลผลิตที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าโตช้ากว่า desert หรือทะเลทรายนะครับ เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง ไม่เหมาะกับการจะทำผลผลิตอะไรเลย Food Plains นะครับผมเป็นพื้นที่ที่อยู่ข้างๆทะเลทราย เป็นพื้นที่กึ่งที่ราบกึ่งทะเลทราย แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกมากที่สุดเลยนะครับผมมากยิ่งกว่าทุ่งหญ้าซะอีก ข้อเสียสำหรับพื้นที่นี้นะครับผมก็คือ unit ที่อยู่ในพื้นที่นี้จะลด defense ลงเล็กน้อยนะครับ Tundra หรือว่าทุ่ง tundra ของรัสเซียเป็นพื้นที่กึ่งที่ราบกึ่งหิมะ คุณสมบัติจะเหมือนที่ราบทุกประการนะครับ แต่ว่าปลูกผลผลิตได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมที่จะให้อยู่ในบริเวณเขตเมืองของเรา เพราะว่าใช้ประโยชน์จากมันได้น้อยมากๆ Snow หรือพื้นที่หิมะนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ ที่จะให้มาอยู่ในเขตเมืองของเรา ในแต่ละพื้นที่นอกจากที่จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ยังสามารถที่จะมี object บางอย่างขึ้นมาในพื้นที่ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นป่าเนินนะครับห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะครับยังสามารถเกิดขึ้นมาในในพื้นที่นั้นๆได้ด้วย พื้นที่ไหนที่มีป่าไม้ขึ้นนะครับผม พื้นที่นั้นจะบวกโบนัสให้สำหรับ unit ที่ซ่อนอยู่ในป่า แต่ว่าเราก็ต้องแลกด้วยการเดินผ่านพื้นที่ที่เป็นป่าไม้ช้าลง อย่างเช่น พื้นที่ plain พื้นที่ราบนะครับที่เป็นป่าไม้จะใช้ movement cost ถึง สอง เลยในขณะที่พื้นที่ราบธรรมดาใช้เพียงแค่หนึ่งนะครับผมจะมากขึ้นเท่าตัวเลย พื้นที่ที่มีป่าไม้ขึ้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากพื้นที่นั้นได้ เว้นแต่จะให้ builder นะครับมาตัดไม้ทิ้งไปก่อน หรือไม่ก็ต้องวิจัย lumber เพื่อที่จะทำโรงงานตัดไม้หาผลผลิตจากไม้ได้ครับ พื้นที่ไหนที่ชื่อมีวงเล็บข้างหลังว่า hill หรือเนินเขานะครับ พื้นที่ที่เป็นเนินเขาเนี่ยจะเหมือนกับป่าไม้เลย ก็คือ unit ในพื้นที่จะบวก defense ป้องกันให้ แต่ว่าก็จำเป็นที่จะต้องใช้ movement cost ในการเดินผ่านมากขึ้นเช่นกัน และในบางครั้งนะครับ เรายังเจอพื้นที่ที่มีทั้งป่า แล้วก็เป็นเนินเขาด้วยครับผม คูณ สอง เลยนะครับ นั่นหมายความว่า Defense เราจะคูณ สอง เลยครับ จากพื้นที่ปกติ ซึ่งถือว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะกับการตั้งรับมากๆ Rainforest นะครับ หรือว่าพื้นที่ป่าฝน พื้นที่ประเภทนี้นะครับ เหมาะสมที่จะเอา unit มาประจำการ เพราะว่าบวก defense ให้เป็นจำนวนมากนะครับผมแต่ว่าในการเดินทางผ่านพื้นที่ประเภทนี้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ movement cost ในจำนวนที่เยอะเช่นกัน และถ้าหากว่าเรามีพื้นที่นี้ในเขตเมืองนะครับ เราจะไม่สามารถทำการเกษตรหรือทำการเพาะปลูกอะไรกับพื้นที่นี้ได้ ต้องเอา builder มาถางป่าออกไปก่อนนะครับ พื้นที่นี้จะกลายเป็นพื้นที่ราบธรรมดา River หรือแม่น้ำนะครับผม พื้นที่ไหนนะครับที่มีแม่น้ำพาดผ่านนะครับผมสังเกตที่รายละเอียดนะครับจะขึ้นว่า river ด้วย พื้นที่ที่มีแม่น้ำพาดผ่านจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการตั้งเมืองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามีผลต่อระบบชลประทานสำหรับพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำเนี่ยการเดินทางข้ามพื้นที่แม่น้ำนะครับจะต้องใช้ movement cost มากขึ้นกว่าปกติด้วยครับแล้วก็สำหรับ unit ระยะไกลนะครับผมถ้าโจมตีข้ามแม่น้ำนะครับผมจะลด Combat Strength ห้า หน่วยด้วยครับ Marsh หรือพื้นที่บึง ถ้าหากเกิดอยู่บนพื้นที่ไหนนะครับผมจะบวกค่า food ให้มากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการทำการเพาะปลูกอย่างมาก แต่ว่า unit ที่เดินผ่านพื้นที่บึงจำเป็นจะต้องใช้ movement cost มากขึ้นนะครับ และ unit ที่อยู่บนพื้นที่ประเภทนี้ยังลด defense ลงเล็กน้อยด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกมาก แต่ว่าไม่เหมาะสมสำหรับการประจำการ unit ต่อสู้ Oasis เป็นพื้นที่เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์พบได้ในเขตทะเลทราย เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมจะนำเมืองมาตั้งไว้ใกล้ๆ เพราะว่าบวกทั้งทองแล้วก็อาหารอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ยังเป็นพื้นที่สำหรับการสร้างสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์บางประเภทด้วย Mountain หรือภูเขา เป็นพื้นที่ที่ไม่มี unit ไหนในเกมสามารถที่จะเดินทางข้ามผ่านได้ ถือเป็นแนวป้องกันตามธรรมชาติ แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จะมีประโยชน์มากถ้าหากว่าเราใช้งานได้อย่างชาญฉลาด และสิ่งก่อสร้างหลาย ๆ ประเภทนะครับ เช่นสิ่งก่อสร้างทางศาสนา จะได้รับโบนัสพิเศษถ้าหากว่าตั้งอยู่ติดกับภูเขาด้วย ยิ่งติดกับภูเขาหลายลูกนะครับ ก็จะยิ่งบวกโบนัสให้มากขึ้นเป็นทวีคูณ พื้นที่ที่เป็นน้ำแข็งนะครับ เราเดินผ่านไม่ได้ พื้นที่ทะเล ต้องใช้เทคโนโลยีการเดินเรือถึงจะลงทะเลได้ สุดท้ายนะครับ พื้นที่ประกายแวววับแบบนี้นะครับ ก็คือพื้นที่ปนเปื้อน พื้นที่นี้จะได้รับผลกระทบจากอาวุธนิวเคลียร์นะครับ unit ที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้เลือดจะลดอย่างรวดเร็ว จำเป็นจะต้องใช้ builder ในการทำความสะอาดพื้นที่ให้สะอาด หรือว่าเราจะสามารถปล่อยให้หายไปเองตามกาลเวลาก็ได้ ซึ่งสามารถดูได้จากรายละเอียดนะครับ จะมีแจ้งว่าพื้นที่ติดสถานะ contaminate อยู่นะครับ ผมเป็นตัวแดงๆ แล้วก็จะแจ้งว่าติดอยู่อีกกี่ turn นะครับ ในตอนนี้เราก็รู้คุณสมบัติทั้งหมดของพื้นที่ในแบบต่างๆ ที่มีอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ในตอนหน้าผมจะพาไปสำรวจพื้นที่ ไปดูกันว่าทรัพยากรทั้งหมดในเกมนะครับ มีอะไรบ้าง มีกี่ประเภท ต่างกันยังไง ใช้ยังไง จะได้รู้ทั้งหมดนะครับผมรวมถึงสิ่งต่างๆ ที่เราจะได้เจอตลอดการสำรวจพื้นที่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนป่า ชนเผ่าเร่ร่อน หรือว่าสิ่งมหัศจรรย์ตามธรรมชาติ ไงรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและดูตอนต่อไปได้เลยครับ resource หรือว่าทรัพยากรประเภทแรกนะครับ ก็คือ resource ธรรมดาสำหรับ resource ธรรมดาเนี่ยจะบวกโบนัสหรือน้ำมันนะครับผมเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์ที่พบได้ทั้งในน้ำและบนบกนะครับจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีแท่นขุดเจาะที่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีทุ่งเลี้ยงสัตว์เพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมได้แก่